ครับคลิปนี้จะมาอัปเดต Luna นะครับแล้วก็เหรียญ USTC นะครับ USTC ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ 1.78 นะครับอยู่ที่ 0.05 ดอลลาร์นะครับบวกอยู่ประมาณ 40% นะครับ โอเคนะครับมาจนแนวต้านแต่แถวโซนนี้เลยนะครับยอดก่อนหน้านี้นะครับผมแนวต้านของ S4 0.053 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 0.050 นะครับแนวต้านของ Day จะอยู่ ตรงนี้นะครับแต่แถวโซน 0.56 นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะไป 3 บาทได้หรือไม่ลุ้นกันต่อไปครับ3 บาทก็ประมาณ 0.10 นะครับตอนนี้อยู่ที่ 0.09 เคยทำจุดสูงสุดนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับสำหรับตัวของ USTC นะครับก็ในเครือของ Luna นะครับก็ขึ้นมาเช่นกันนะครับ Luna Classic นะครับก็ขึ้นมา 23% แล้วเช่นกันนะครับก็ที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าคลิปถ้าเกิดว่ามันจนเส้นแล้วมันจะระเบิดใช่ไหมครับเนี่ยมันระเบิดเดี๋ยวนี้เนี่ยคือคำว่าระเบิดนะครับระเบิดตรงไหนก็ไปหาเส้นนี้ที่พูดไว้นะครับแล้วก็เนี่ยมาชนแนวต้านตรงนี้เช่นกันครับ time frame day ก็เช่นกันครับ โอเคครับก็ลุ้นกันต่อไปครับหวังว่า มีการ test เริ่มแล้วนะครับผม Luna ตัวของ Luna มีการเนี่ยยังไม่หาเส้นนี้เลยแสดงว่ามีโอกาสที่จะมา test แถว 1.98 1.9 หรือ 2 ดอลลาร์นะครับสำหรับตัวของ Luna นะครับผม Luna ใหม่นะครับ โอเคนี่คือ time frame day นะครับ time frame day มีโอกาสนะครับที่จะบินมาแถวโซน 3.3 นะครับผมขอลุ้นกันต่อไปครับยาวๆครับเวลาตลาด บิตคอยย่อตัวเขาก็ขึ้นเวลาบิตคอยขึ้นเขาก็ลงนะครับแต่เมื่อไหร่ที่มันสมมุติหรือว่าสมบูรณ์หรือตลาดเป็นขาขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นโอกาสทุกตัวที่จะวิ่งได้นะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้นนะครับแล้วก็ทุกคนก็รู้อยู่ผมก็รู้ว่าอยู่แล้วว่าทุกคนเนี่ยดูกราฟของตัวเองอยู่แล้วนะครับแต่คลิปนี้ก็อยากจะมาลงใน YouTube นะครับ โอเคครับดีใจกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับที่ถือเหรียญทั้ง 3 ตัว ULNC USTC นะครับแล้วก็ตัวของ Luna นะครับ Luna ใหม่นะครับทุกตัวก็ มันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเพราะว่าข่าวไม่ดีมาก่อนหน้านี้นะครับทำให้นักลงทุนขาดทุนย่อยยับแต่คุณไม่คิดหรอกนะครับว่า 2 ปีที่ผ่านมาคนที่กำไรแบบยับคนที่กำไรเยอะมันก็มีเหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วก็ต้องมีทั้งคนกำไรแล้วก็คนขาดทุนรอบนี้อีกถ้าเกิดคนไหนที่แทงลงไว้มันขึ้นหนักคนที่แทงลงก็ขาดทุนอีกนะครับดังนั้นแล้วรอบที่ผ่านมา เมื่อปีก่อนนะครับคนที่แทงขึ้นได้กำไรนะครับแล้วสุดท้ายคนที่แทงลงก็ได้กำไรแล้วตอนนี้คนที่แทงขึ้นอาจจะได้กำไรและคนที่แทงลงอาจจะขาดทุนนะครับศึกษาตัวนี้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะไปอวยคนที่ขาดทุนนะครับเพราะว่าคนที่กำไรมาก่อนก็ขาดทุนได้เช่นกันนะครับฝากไว้คิดไปก่อนเลยนะครับ